ความหมายของดอกไม้กับความเชื่อล้านนาในการตั้งชื่อตัวละคร สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตหรือสงสัยกันไหมคะว่าทำไมการตั้งชื่อตัวละครที่มีกลิ่นอายของความเป็นล้านนา มักจะตั้งชื่อจากดอกไม้หรือพืชพันธุ์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปแก้ข้อสงสัยกันค่ะ ไปกันเลย เรื่องแรกคือกลิ่นกาสะลองค่ะ ตัวละครก็คือกาสะลอง แทนดอกกาสะลองหรือดอกปีบในพื้นถิ่นภาคเหนือค่ะ ดอกจะมีลักษณะสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และบานในช่วงตอนกลางคืนค่ะ ในความเชื่อล้านนานะคะ ดอกกาสะลองมักสื่อถึงความบริสุทธิ์ความอ่อนโยน และความงดงามที่ไม่ยั่งยืน ตัวละครกาสะลองจึงสะท้อนภาพผู้หญิงล้านนาที่อ่อนหวาน ซื่อสัตย์และยึดมั่นในความรัก แม้ชีวิตจะงดงาม แต่ก็ต้องเผชิญกับความเปราะบาง และชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ
เนื้อกูกู
และเรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นภาพยนตร์จากเรื่องส้มป่อยค่ะ ตัวละครนะคะก็คือส้มป่อย ส้มป่อยเป็นพืชพื้นบ้านที่คนเหนือรู้จักกันดี มักใช้ในพิธีกรรมล้านนา โดยเฉพาะพิธีชำระล้างสิ่งไม่ดี และการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ตัวละครส้มป่อยนะคะ ไม่ได้มีชีวิตที่อ่อนหวานเหมือนชื่อดอกไม้ทั่วไป ต้องเผชิญกับความทุกข์และความขมฝาด และการต่อสู้กับชีวิตอย่างหนักค่ะ ชื่อของส้มป่อยนะคะ จึงสะท้อนภาพผู้หญิงล้านนา ที่แม้ชีวิตจะไม่ราบรื่น แต่กลับมีความเข้มแข็งอดทน และมีพลังในการเยียวยาตนเองและผู้อื่นนั่นเองค่ะ
คนที่ต้องอธิบาย
ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จากหนังเรื่องสร้อยสะบันงาค่ะ ตัวละครคือสร้อยสะบันงา ดอกสะบันงาหรือดอกกระดังงา เป็นดอกไม้ที่หอม ที่คนภาคเหนือมักจะคุ้นเคยกัน นิยมใช้ในการอบผ้า อบเครื่องหอม และใช้แทนความงามของสตรีค่ะ ลักษณะเด่นของดอกสะบันงาหรือดอกกระดังงานะคะ ความหอมที่โดดเด่น ยิ่งถูกเด็ดหรือนำไปใช้งานกลิ่นก็ยิ่งจะชัดเจนมากขึ้น ตัวละครสร้อยสะบันงา จึงเปรียบเหมือนผู้หญิงที่งดงาม เป็นที่จับตามอง แต่ในขณะเดียวกัน ความงามนั้นกลับมาพร้อมกรอบ ความคาดหวัง และการถูกกำหนดบทบาทจากสังคม การตั้งชื่อนี้จึงสะท้อนภาพแทนผู้หญิง ที่เปรียบเสมือนดอกไม้หอมของสังคมล้านนา ที่งดงามและมีคุณค่า แต่ไม่อาจกำหนดเส้นทางชีวิตของตนเองได้อย่างอิสระค่ะ สุดท้ายนี้เมื่อเรามองทั้ง 3 เรื่องรวมกัน จะเห็นได้ว่าดอกไม้ที่ใช้ตั้งชื่อตัวละคร สะท้อนภาพแทนผู้หญิงล้านนาในลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ กาสะลอง แทนความงดงามและความอ่อนโยน แต่ชีวิตเปราะบางไม่อาจยืนยาวได้ดั่งใจ เช่นเดียวกับดอกกาสะลองที่บานสวยเพียงช่วงเวลาสั้นค่ะ ส้มป่อย สะท้อนชีวิตที่ขมฝาดต้องผ่านกับความเจ็บปวด แต่ยังมีพลังงานและการเริ่มต้นใหม่ และส่วนสะบันงา แทนผู้หญิงที่งดงามและโดดเด่น แต่ความงามนั้นมาพร้อมกับกรอบและความคาดหวังของสังคมค่ะ ดอกไม้เหล่านี้จึงไม่ใช่เพียงแต่เป็นชื่อที่ไพเราะ แต่เป็นภาษาของความเชื่อล้านนาที่ใช้เล่าชีวิตและชะตากรรมของตัวละครนั่นเองค่ะ